สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันมาจำลองสถานการณ์คดีแดงหมายเลขที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งทับสองห้าห้าสาม ระหว่างบริษัทไพบูลย์ประกันภัยจำกัดฝ่ายโจทก์ค่ะ และบริษัทฮันจินชิปปิ้งจำกัดฝ่ายจำเลยค่ะ เรื่องการค้าระหว่างประเทศรับขนของทางทะเล
ทางบริษัทไพบูลย์ประกันภัยจำกัด ได้ฟ้องและแก้ไขคำฟ้องว่า บริษัทไทยเอเชียแปซิฟิกเวอริเวอรี่จำกัด สั่งซื้อมอลต์เกรดซี สินค้าเกษตร สองศูนย์ศูนย์เจ็ด จากบริษัท เอ็น วี บลูมอลต์จำกัด จากนั้นบริษัท เอ็น วี บลูมอลต์จ้างบริษัทฮันจินชิปปิ้งขนส่งสินค้าจากเมืองท่าแอนต์เวิร์ปประเทศเบลเยียม ส่งมอบให้แก่บริษัทไทยเอเชียในประเทศไทย ที่ศูนย์บริการรับตู้คอนเทนเนอร์ลาดกระบัง หรือ ไอ ซี ดี ลาดกระบังกรุงเทพมหานคร บริษัทฮันจินจัดหาตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สี่สิบ ฟุต จำนวน สิบสาม ตู้ให้บริษัท เอ็น วี จากนั้นบริษัท เอ็น วี บรรจุสินค้าใส่ตู้น้ำหนัก สามร้อยสามสิบสี่จุดเก้าเก้า เมตริกตัน และบรรทุกลงเรือฮันจินลอสแอนเจลิสเที่ยวที่ วี ศูนย์ศูนย์แปดห้า อี บริษัทฮันจินออกใบตราส่งให้บริษัท เอ็น วี เพื่อป้องกันความเสียหาย เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าห้าหนึ่ง บริษัทไทยเอเชียทำสัญญาประกันภัยกับบริษัทไพบูลย์ โดยมีเงื่อนไขว่าหากสินค้าเสียหายหรือสูญหายในระหว่างการขนส่งทางทะเลและทางรถยนต์ บริษัทไพบูลย์จะชดใช้ค่าเสียหายในวงเงินตามกรมธรรม์ประกันภัย เป็นจำนวนเงิน ห้าล้านหกแสนแปดหมื่นหกพันยี่สิบเจ็ด บาท บริษัทไทยเอเชียชำระเงินให้บริษัท เอ็น วี จากนั้นบริษัท เอ็น วี ออกใบตราส่งและเอกสารที่เกี่ยวข้องให้แก่บริษัทไทยเอเชีย เมื่อเรือฮันจินลอสแอนเจลิสเดินทางถึงท่าในประเทศสิงคโปร์ บริษัทฮันจินได้ขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ลงเรือ เอ็ม วี จอสโคสตาร์ เที่ยวที่ วี หนึ่งสองแปด ดับเบิลยู และเดินทางถึงประเทศไทยที่ท่าเรือแหลมฉบัง วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บริษัทฮันจินขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ไปที่ ไอ ซี ดี ลาดกระบัง และตรวจพบตู้คอนเทนเนอร์เสียหายจำนวน สอง ตู้ มีน้ำเข้า ทำให้สินค้าเสียหาย บริษัทไทยเอเชียขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ไปที่โรงงานในจังหวัดนนทบุรี ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บริษัทไทยเอเชียตรวจพบความเสียหายของสินค้า จึงแจ้งไปที่บริษัทไพบูลย์ จากนั้นบริษัทไพบูลย์ได้ว่าจ้างบริษัท เจ พี แอล Adjusting Service จำกัด สำรวจความความเสียหายพบว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นจริง บริษัทไทยเอเชียจึงแจ้งให้บริษัทฮันจินชดใช้ค่าเสียหายของสินค้าหนัก ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เมตริกตัน เป็นเงิน หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบห้าจุดสองสอง บาท แต่บริษัทฮันจินไม่ชำระ บริษัทไทยเอเชียจึงเรียกร้องให้บริษัทไพบูลย์ชำระหนี้แทน บริษัทไพบูลย์ชำระค่าเสียหายให้แก่บริษัทไทยเอเชียตามเงื่อนไขในกรมธรรม์ประกันภัย เป็นเงิน หกแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์สอง บาท จึงรับช่วงสิทธิ์มาเรียกร้องให้บริษัทฮันจินชำระ แต่บริษัทฮันจินเพิกเฉยต่อคำเรียกร้อง ขอให้บริษัทฮันจินชำระเงิน หกแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบหกจุดแปดเจ็ด พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ถัดจากวันฟ้องจนชำระเสร็จแก่โจทก์ ต่อไปเชิญฟังความฝ่ายจำเลยค่ะ
การขนส่งนี้เป็นการขนส่งระหว่างประเทศ โดยสัญญาขนส่งฉบับเดียวมีการขนส่งสองรูปแบบขึ้นไป จึงเป็นการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ มีอายุความ เก้า เดือนนับตั้งแต่วันที่ส่งมอบ ทางเราส่งตู้สินค้าให้ในวันที่ สิบห้า กันยา สองห้าห้าหนึ่ง และครบกำหนดฟ้องในวันที่ สิบห้า มิถุนา สองห้าห้าสอง แต่ทางโจทก์ได้ฟ้องในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหา สองห้าห้าสอง ซึ่งทำให้คดีขาดอายุความ ทางเรานำตู้ เอฟ ซี แอล ไปส่งมอบให้บริษัท เอ็น วี Boot Malt บรรจุสินค้า ซึ่งบริษัท เอ็น วี ไม่ได้ขอเปลี่ยนตู้ใหม่ แสดงว่าตู้นั้นอยู่ในสภาพดี ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยา สองห้าห้าหนึ่ง ตัวแทนมารับตู้และไม่มีการแจ้งความเสียหาย ในวันที่ ยี่สิบหก กันยา บริษัทไทยเอเชียเปิดพบความเสียหาย จึงคาดว่าน่าจะเกิดหลังส่งมอบตู้ จึงไม่อยู่ในความรับผิดของฮันจิน อีกทั้งสินค้าที่ตรวจพบความเสียหายอยู่นอกถุง ทางเราจึงไม่ต้องรับผิดตามพรบ บริษัทไพบูลย์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหาย สำหรับค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบความเสียหายและภาษีนำเข้า เป็นค่าใช้จ่ายปกติของผู้ส่งของ ทางเราไม่ต้องรับผิด ขอให้ยกฟ้องและพิจารณาดังนี้ หนึ่ง ฟ้องโจทก์ขาดอายุความหรือไม่ สอง สินค้าเสียหายจากการขนส่งหรือไม่ และ สาม จำเลยต้องรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร
ต่อไปเชิญฟังความฝ่ายโจทก์ค่ะ
จากที่บริษัทไทยเอเชียแปซิฟิกบิเกอรี่จำกัด สั่งซื้อสินค้ามอลต์จากบริษัท เอ็น วี Boot Malt ทำให้บริษัท เอ็น วี ว่าจ้างจำเลยเป็นผู้ขนส่งสินค้ามาให้ จากท่าเรือแอนต์เวิร์ปประเทศเบลเยียมมาส่งที่ประเทศไทย ที่ ไอ ซี ดี ลาดกระบัง จากนั้นจำเลยจัดหาตู้ส่งให้บริษัท เอ็น วี บรรจุสินค้า แล้วบรรทุกลงเรือฮันจินลอสแองเจลิส จากนั้นจำเลยออกใบ บี แอล ให้บริษัท เอ็น วี ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เราก็ได้ทำสัญญาประกันภัยสินค้ากับบริษัทไทยเอเชีย โดยมีเงื่อนไขว่าหากสินค้าที่ขนส่งทางทะเล ทางรถยนต์ เสียหายหรือสูญหาย เราจะชดใช้ให้ตามวงเงินประกัน บริษัทไทยเอเชียได้โอนเงินค่าสินค้าให้บริษัท เอ็น วี และบริษัท เอ็น วี ก็โอนค่าเอกสารต่างๆ ไปให้บริษัทไทยเอเชีย จากนั้นเรือมาถึงประเทศสิงคโปร์ และขนตู้ลงเรือ เอ็ม วี จอสโคสตาร์ และถึงแหลมฉบังวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากนั้นจำเลยขนตู้ต่อไปที่ ไอ ซี ดี ลาดกระบัง และพบว่าตู้หมายเลข เอช เจ ซี ยู สี่เก้าหกเก้าห้าสามศูนย์ และตู้ เอช เจ ซี ยู เจ็ดหกห้าศูนย์สองแปดศูนย์ เสียหายทำให้สินค้ามีเชื้อรา
จากนั้นบริษัทไทยเอเชียขนตู้ทั้งหมดไปที่โรงงานจังหวัดนนทบุรี วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไทยเอเชียตรวจพบว่าสินค้าเสียหาย เลยมาแจ้งเรา เราจึงมอบหมายให้บริษัท เจ พี แอล ไปสำรวจความเสียหาย แล้วพบว่าเสียหายจริง โดยคิดเป็นจำนวนเงิน แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบสองจุดสี่เจ็ด บาท และภาษี หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองจุดเจ็ดห้า บาท รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบห้าจุดสองสอง บาท แล้วส่งสินค้าไปตรวจหาความชื้นที่บริษัทซีล พบว่ามีความชื้นต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด บริษัทไทยเอเชียจึงร้องให้จำเลยชำระค่าเสียหาย แต่จำเลยไม่ชำระ จึงมาร้องให้บริษัทเราซึ่งเป็นบริษัทประกันชำระค่าเสียหายตามกรมธรรม์ แล้วยังเหลืออีก หกแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งสอง บาท หลังจากนั้นวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยห้าสิบสอง เราได้โอนเงินไปให้บริษัทไทยเอเชีย เราจึงรับสิทธิ์มาเรียกร้องให้จำเลยชำระ แต่จำเลยไม่ชำระ ทำให้เราเสียหาย เราจึงให้จำเลยรับผิดชอบค่าเสียหายพร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงวันฟ้อง
ต่อไปเชิญฟังความจากที่จำเลยนำสืบค่ะ
ผู้ส่งออกจ้างบริษัทฮันจินส่งสินค้ามอลต์จากท่าเรือแอนต์เวิร์ปประเทศเบลเยียมเพื่อส่งมอบในประเทศไทยที่ลาดกระบังกรุงเทพมหานคร บริษัทฮันจินจึงนำตู้จำนวน สิบสาม ตู้ไปให้ผู้ส่งออกเพื่อบรรจุสินค้าใส่ตู้และผนึกดวงตราแล้วส่งมอบแก่บริษัทฮันจินโดยไม่ขอเปลี่ยนตู้หรือแจ้งสภาพความผิดปกติให้แก่ฮันจินทราบ จากนั้นบริษัทฮันจินก็นำตู้สินค้าลงเรือฮันจินลอสแองเจลิสเที่ยวที่ ศูนย์ศูนย์แปดห้า อี ที่ท่าเรือแอนต์เวิร์ปประเทศเบลเยียมพร้อมออกใบตราส่ง เมื่อเรือสินค้าไปที่ท่าเรือประเทศสิงคโปร์แล้วเปลี่ยนถ่ายตู้สินค้าลงเรือ เอ็ม วี จอสโคสตาร์เที่ยวที่ ศูนย์หนึ่งสองแปด ดับเบิลยู ในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สินค้าเดินทางถึงท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี จากนั้นบริษัทฮันจินก็นำตู้สินค้าบรรทุกรถไฟไปยังศูนย์บริการรับตู้คอนเทนเนอร์ลาดกระบังเพื่อส่งมอบให้บริษัทไทยฮันจินโลจิสติกส์จำกัดซึ่งเป็นสถานที่ส่งมอบเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำเลยจึงหมดความรับผิด ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวแทนไทยเอเชียนำรถเทรลเลอร์มารับตู้เพื่อขนส่งไปยังโรงงานโดยไม่พบความเสียหายของตู้ตามเอกสารหมาย ลสาม และ ลสี่ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บริษัทไทยเอเชียเปิดตู้แล้วพบว่ายางประเก็นขอบประตูตู้มีรอยแตกฉีกขาดรูรั่วและตู้มีรอยแตกซึ่งความเสียหายเกิดขึ้นหลังจากที่บริษัทฮันจินส่งตู้ไปแล้วอีกทั้งสินค้าถูกบรรจุอยู่ในถุงขนาดใหญ่มีซิปปิดป้องกันความชื้น ส่วนที่บริษัท เจ พี แอล ที่บริษัทไพบูลย์จ้างให้ไปสำรวจความเสียหายก็พบว่าสินค้าอยู่นอกถุงใกล้ปากประตูตู้พิพาทเปียกน้ำและราขึ้นเมื่อนำสินค้าไปตรวจหาความชื้นพบว่าสินค้าในตู้หมายเลข เอส เจ ซี ยู สี่เก้าหกเก้าห้าสามศูนย์ มีความชื้น สี่จุดหนึ่งห้า และ สี่จุดหนึ่งสอง และสินค้าในตู้หมายเลข เอส เจ ซี ยู เจ็ดหกห้าศูนย์สองแปดศูนย์ มีความชื้น สี่จุดหนึ่งห้า และ สี่จุดสามสาม ซึ่งต่ำกว่า สี่จุดห้า ซึ่งเป็นเกณฑ์สูงสุดของผู้ส่งออกสินค้าจึงไม่ถือว่าเสียหาย บริษัทไทยเอเชียจึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายใดๆจากโจทก์จำเลย การที่บริษัทไพบูลย์ชดใช้ค่าเสียหายให้บริษัทไทยเอเชียโดยไม่สำรวจความเสียหายก่อนจึงเป็นการกระทำไปตามอำเภอใจไม่อาจรับช่วงสิทธิ์มาฟ้องบริษัทฮันจินได้ อีกทั้งการขนส่งครั้งนี้เป็นการขนส่งระหว่างประเทศภายใต้สัญญาขนส่งฉบับเดียวและมีรูปแบบการขนส่งที่แตกต่างกันตั้งแต่สองรูปแบบขึ้นไปและมีอายุความเก้าเดือนซึ่งฮันจินส่งมอบสินค้าให้บริษัทไทยฮันจินที่เป็นสถานที่ปลายทางตามสัญญาขนส่งวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครบกำหนดวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งโจทก์ฟ้องจำเลยวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จึงเกินกำหนดระยะเวลาดังกล่าวจึงขาดอายุความ